สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูเปิ้ลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านอ่านหนังสือทบทวนกันบ้างไหมคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนในรูปแบบออนไลน์ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาติดตามชมกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกด มาตรากลกันค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่ามาตรากลมีตัวสะกดอะไรกันบ้าง มาตรากลหรือแม่กนคือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกดค่ะ เช่น คำว่าวัน เหรียญ จาน ขยัน ทหาร เป็นต้นค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูภาพแล้วอ่านคำแม่กนกันนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าบ้านค่ะ บ้านมีนอหนูเป็นตัวสะกด ซึ่งตรงตามมาตราเลยนะคะ ต่อไปคือภาพอะไรคะเด็กๆ เม็ดเล็กๆ มีรสหวานค่ะ ถูกต้องค่ะ น้ำตาลค่ะ คำว่าน้ำตาลมีลอลิงเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนนอหนู จึงอยู่ในแม่กนค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ทหาร คำว่าทหาร มีรอเรือเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนนอหนู จึงอยู่ในมาตรากลเช่นกันค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ มีมากมายเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำว่าเหรียญ มียอหญิงเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตรากลเช่นกันค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ น่ารักจังเลย เก่งมากค่ะ วาฬนั่นเองค่ะ คำว่าวาฬ มีลอจุฬาเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนนอหนู จึงอยู่ในแม่กนค่ะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นได้ว่าคำที่คุณครูยกตัวอย่าง บางคำเขียนด้วยตัว สะกดตัวอื่น แต่คำนั้นจะออกเสียงเหมือนนอหนูนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือชุดกิจกรรมภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหน้า 165 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 165 นะคะ แล้วให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้ มีคำว่าเทียนกับช้อน คำว่าเทียน มีพยัญชนะต้น คือทอทหารนะคะ ผสมด้วยสระเอีย มีนอหนูเป็นตัวสะกด ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ สะกดว่าทอเอียนอเทียน คำว่าช้อน มีชอช้างเป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระอ ตัวสะกดนอหนู มีวรรณยุกต์โท สะกดว่า ชอนอชอนไม่โทช้อนค่ะ จะเห็นได้ว่าคำว่าเทียนกับช้อน มีส่วนที่เหมือนกันคือ มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ คุณครูจะมาสรุปเรื่องมาตรากลให้ฟังนะคะ มาตรากลหรือแม่กล คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าฝน บ้าน เพื่อน หวาน คำที่มีเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ได้แก่ คำที่มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เช่นคำว่าเหรียญ คุณ เนน ตาล วาน เป็นต้นค่ะ ต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากลกันนะคะ อ่านตามครูเลยนะคะ พอเอือนอเพื่อน ไม้เอกเพื่อน หอรอเอียยอเหรียญ คออุนอคุณ นอเอรอเนน ตออารอตาล วออาลอวาน ต่อไปเด็กๆมาทำกิจกรรมกันนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน อ่านตามครูนะคะ คน ฟัน ตุน เปลี่ยน ถนน หาร บุญ เพ็ญ เชิญ ขวัญ การ ควร โจร พร เวร สาร พาน ผล กล บอล วุ้นเส้น เพื่อนเล่น คนพาล การบ้าน สัญญาณ โบราณ ประมาณ อาหาร รางวัล เกื้อกูล วันสำคัญ ชวนกันอ่าน นิทานพื้นบ้าน ฉันกินหวานเย็น ให้นักเรียนฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ ใครอ่านคำไหนไม่ได้ ก็ให้เด็กๆลองสะกดตามตัวอย่างข้างบนนะคะ สำหรับข้อ 2 ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมในช่องว่างค่ะ มีคำว่ามัน ลิ้น ชิ้น เรียน หวาน กุล ข้อแรก ให้คำว่าจี่มาค่ะ เติมคำว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คำว่าลิ้น กลายเป็นคำว่า ลิ้นจี่ค่ะ ข้อ 3 ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ เด็กๆนำคำในตารางไปแยกส่วนประกอบของคำเลยนะคะ มีคำว่ากิน นอน ขวาน เขื่อน ผล ตัวอย่างเช่นคำว่ากิน พยัญชนะต้นคือกอไก่ สระอิ ตัวสะกดนอหนู ไม่มีลูกวรรณยุกต์นะคะ สำหรับข้อ 4 ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากนจากภาพแล้วฝึกอ่านกันนะคะ เด็กๆดูภาพ แล้วก็เขียนคำตามภาพเลยค่ะ สำหรับข้อ 5 ให้นักเรียนบอกสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในมาตรากนนะคะ อันนี้ให้เด็กๆบอกชื่อสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้ปกครองฟังเลยนะคะ เอาให้ได้คนละ10คำเลยนะคะ สำหรับข้อ 6 ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม คำละ2ครั้งนะคะ คัดเสร็จแล้วก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะคะ มีคำว่าก้อนหิน พรวนดิน เวียนเทียน บุญคุณค่ะ สำหรับในข้อนี้ให้เด็กๆเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากนลงในแผนภาพนะคะ คุณครูจะได้ดูว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด สำหรับการให้คะแนนในการทำงานในครั้งนี้ครูจะแบ่งออกเป็นการอ่าน 3 คะแนน แบบฝึกหัดเขียน 5 คะแนน ส่งงานตรงต่อเวลา 2 คะแนน รวมเป็น 10 คะแนนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงมีความเข้าใจ และทำแบบฝึกหัดกันได้นะคะ ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปชิ้นงานแบบฝึกหัด แล้วส่งเข้าอัลบั้มวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ ไว้เจอกับคุณครูนะคะ ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ